Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser. I don't know why I wasted my time.
Hello สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม CRAZY MODZ ในเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมใน Minecraft อีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่าหมาน้อยที่รักนะครับ โอเค ก็ไปเริ่มกันเลยเพื่อไม่เสียเวลา Let's go โอเคครับ เริ่มแรกอ่านป้ายกันก่อน ตั้งแต่นี้เลยก็ได้ โอเค map นี้มีชื่อว่าหมาน้อยที่รัก เนื้อเรื่องให้คุณหา name tag โดยซอมบี้นั้นจะจับหมาของคุณไประหว่างทางคุณต้องเจอซอมบี้ 1,000 ตัว name tag ให้ครบอันแล้วตั้งชื่อ และให้คุณไปช่วยน้องหมาได้ไปเลยโอเค นี่ก็คือ map สร้างโดยมิสเตอร์คาร์ลเกมซีสักคนเดียวไม่มีใครช่วยสร้างไปดูอบาดาก็อย่าลืมกด subscribe และแชร์บิช่อง YouTube ก็อย่าลืมไปกด <laughs> อย่าลืมไปกดติดตามมิสเตอร์คาร์ลเกมซีด้วยนะครับ โอเคเริ่มกันเลยเดี๋ยวก่อนมีอะไรเนี่ย โอเคแอปเปิล64 อันแล้วก็โอเคใช้ได้นะ โอเคแล้วในกล่องเนี้ยในกล่องนี้ก็แอปเปิล64 กับบล็อกอีก โอเค กฎก็คือห้ามทุบบล็อก ยกเว้น spawn 2ห้ามใช้ mod ห้ามโกง ใช้ MC Master ได้ แต่ผมไม่ได้ใช้ โอเค ในหีบไม่มีอะไร คุณไม่สามารถผ่านประตูนี้ไปได้ คุณชอบเลขไหน โอเค เลข1แล้วกัน เราชอบเลข1 Holy shit อ้าวไม่โดนกับดักครับ คุณโดนหลอกว่าเป็นกับดัก โอเค คุณโดนหลอกว่าเป็นกับดัก โอเค ให้เดินไปตรงนี้เหรอ โอ้ มันมีกับดักเชือกอยู่ครับ เนี่ยต้องกระโดดเนี่ยกับดักเชือก ถ้าโดนแล้วจะเป็นยังไง โอ้กับโดนหลอกอีกแล้วใช่ไหม สงสารเลยให้ name tag โดนหลอกเยอะ ในนี้มี name tag โอเค แล้วตรงนี้ก็ป้ายเขียนว่าอะไร คุณจะกระโดดหลบทำไม ชุดเกาะชุดเกาะชุดเกาะ โอเค ใส่ ในนั้นนะ มีดาบ64นี้64ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แค่นี้ก็พอใจแล้ว ไป ปุ๊บ อะไร เรือซอมบี้เต็มเลยทิ้งทิ้งทิ้งไม่เอาไม่เอา โอเค จำคำนี้ไว้ ผี100 ตัวนี้ ที่นี่คุณจะได้บ้าง สู้ๆผมกำลังใจให้ ทำไมเราต้องกลัวนะครับ มันเป็นตอนเช้า คุณเจอหลอกกันละ คุณเจอ name tag ครับ โอเค มันบอกว่าคุณเจอหลอกกันใช่ไหม แต่คุณนั่นแหละครับ ผมไม่เป็นไรหรอก โอ้พระเจ้า ซอมบี้พันตัวจริงๆว่ะ โอเค name tag ได้ละหนึ่งอันเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ซีบัม ซีบัม name tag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  ได้สี่อันละโอ๊ยโอ๊ยไอบีบีบี โอเคครับ ตอนนี้ก็ตอนเช้านะครับ มันก็ผมเลยรู้สึกว่าผมไม่โดนอะไร โอเคครับ เจอ name tag 5แล้วครับ ฆ่าทิ้งเลยไหมครับ โอ้มีการขี้คอกันด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยขี้พิบขี้พิบขี้พิบโอ้ยอ้าว หนีทำไมอ๋อไปเอาไก่ ไปเอาไก่ เอาไก่เหรอ เอาไก่ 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 ไก่ อ๋อ ไก่ โอ้ยขี้พิบขี้พิบขี้พิบอยากให้ขี้พิบเห็น โอเค เข้าไปกันเลยครับ ในกล่องนี้ มีอาวุธอยู่แล้วเดาทำไม ต่อไปนี้สู้กับบอส บอสเหรอ โอ้ shit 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 โอ้ มามามาออกมาเลย ออกมาเลย ไม่กลัว ไม่กลัว ทุบ spawn ได้ไหมทุบ spawn ได้ไหม โอ้ยทุบ spawn ทุบ spawn ทุบ spawn หัวใจมันละกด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  ไม่ตายไม่ตายเว้ยอมตะเว้ยอมตะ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 ทุบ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  spawn ทิ้งทุบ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  spawn ทิ้ง เฮ้ยทุบ spawn ทิ้งนะครับในที่สุดเราต้องทุบ spawn ทิ้งนะครับทุบ spawn ทิ้ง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 โอ้ shit ดาบดาบร่วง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 ซอมบี้มาเต็มซอมบี้มาเต็ม help me help me please help me please help me help me please เฮ้ยครับเราทุบ spawn ทิ้งกันนะ โอ้ยมันไม่ยอมให้ทุบอะครับ มันไม่ยอมให้เราทุบ โอเค ทุบทิ้งเรียบร้อย let's go มันบอกยกเว้น spawn งั้นเราก็ทุบ spawn ได้สินะ ที่นี่เป็นการช่วยน้องหมา ช่วยน้องหมาเหรอ นี่ไงน้องหมา โอเค เราก็อยากกระโดดให้มันเป็นเชื่องเหรอ จากนั้นเราก็ใส่ name tag อ๋อมีกระดูกให้64อัน ให้จนกว่ามันจะเชื่องนะครับ โอเค แล้วก็เราก็จะให้กระดูก โอเค เราจะตั้งชื่อหมา อุ๊ย เราจะเอาบล็อกใส่ไปทำไม เราจะตั้งชื่อตัวแรกนะครับว่า ต่อ ตัวแรกจะมีนามว่าต่อนะครับ ตัวที่สองจะมีนามว่า เอาง่ายๆพอ มอ ตัวที่สามก็จะตั้งชื่อว่า งอ และตัวที่สี่ก็ตั้งชื่อว่าสอ ถ้าได้ยินเสียงรถหรือเสียงรบกวนแล้วก็ขออภัยกันด้วยนะครับ โอเค อันที่สุดท้ายนี้จะตั้งชื่อว่ากอ โอเค พออีกพอ ไป พอเพียง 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 ขี้ปิบ กระดูกไหมจ้าเด็กๆกระดูกไหม กระดูกกระดูกไหม นั่งสิ กินกระดูกซะอีหนู กินกระดูกพ่อสั่งว่าให้กินกระดูก นั่งนั่งซะ อู้อีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ย กัดกูได้ไงเนรคุณเนรคุณเนรคุณ นี่คือการน้องหมาที่รักเหรอครับแบบนี้มีชื่อว่า น้องหมาที่รักอะกระดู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 กกระดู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 ก ไม่ยอมไม่ยอมโอเค แบบนี้มีชื่อน้องหมาว่าที่รักโอเคมันไม่ที่รักอย่างที่คิดครับ ไม่ได้ทำอะไรชื่อพอเห็นไหม อีกที่เหลือก็ไม่รู้จะเป็นยังไงอ่ะนี่ก็ชื่ออะไรวะ โอเคใส่แค่นี้แหละผมว่าแมปนี้มันเถื่อนเกินไป ไหนคือนี่แมปนี้มีชื่อว่าน้องหมาที่รักแต่มันเถื่อนสำหรับผม โอเค Facebook เฟรมฟองฟอดโอเคกิ่งเมื่อจบแล้วโอเค ความยาก1 2 3 4 5 6 7 7 7ยาก มิสเตอร์คาร์ลอตยูทูบมิสเตอร์คาร์ลอตซับมิสเตอร์คาร์ลอตใครอ่านเกเอา อุ้ยงงนี่ว่ะ ไม่อ่านก็ได้ หันมานี่สิจ๊ะอีหนู หันมานี่ โอเคก็สำหรับแบบนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับขอบคุณครับบ๊ายบาย